จังหวัดสมุทรสาคร เป็นจังหวัดที่มีการผลิตเกลือทะเลมากแห่งหนึ่งของประเทศไทย อาชีพการทำนาเกลือถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สำคัญและมีวิถีมาอย่างช้านาน เกษตรกรส่วนใหญ่ผลิตเกลือทะเลเพื่อจำหน่าย โดยมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อ ซึ่งเกษตรกรจะได้ราคาแตกต่างกันไปตามที่ผู้ซื้อกำหนด ต่อมาเมื่อภาครัฐได้มีนโยบายส่งเสริมการเกษตรในรูปแบบแปลงใหญ่ เกษตรกรผู้ทำนาเกลือในพื้นที่บ้านบ่อ อำเภอเมืองสมุทรสาคร จึงได้รวบรวมสมาชิกผู้ทำนาเกลือ และได้จัดตั้งเป็นแปลงใหญ่เกลือทะเลหมู่ ห้า ตำบลบ้านบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร กับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาครในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปัจจุบัน แปลงใหญ่มีสมาชิกจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า ราย พื้นที่ สามร้อยห้าสิบ ไร่ โดยมีนางสาวกรกุลขจิต เรืองกิจไพศาล ทำหน้าที่เป็นประธานและผู้จัดการแปลงใหญ่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มแปลงใหญ่เกลือทะเลหมู่ ห้า ตำบลบ้านบ่อ ได้กำหนดเป้าหมายในการลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิต และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกลือทะเล จึงได้เขียนโครงการและได้รับการสนับสนุนงบประมาณ โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด จำนวน สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท โดยได้ดำเนินการปูผ้าใบพลาสติกในพื้นที่นาเกลือของสมาชิกจำนวน สิบสอง ราย รายละ หนึ่ง ไร่ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวส่งผลให้แปลงใหญ่เกิดความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ร่วมกันจำนวน ห้า ด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านการลดต้นทุนการผลิต สมาชิกแปลงใหญ่สามารถลดค่าใช้จ่าย ค่าแรงงาน และค่าน้ำมันเชื้อเพลิง เนื่องจากไม่จำเป็นต้องบดกลิ้งนาก่อนการผลิตในแต่ละรอบ ทำให้เกษตรกรแปลงใหญ่แต่ละรายสามารถลดต้นทุนการผลิตจาก หนึ่งบาทหนึ่งสตางค์ต่อกิโลกรัม เหลือ แปดสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม สอง ด้านการเพิ่มผลผลิต สมาชิกแปลงใหญ่สามารถผลิตเกลือทะเลได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยจาก ห้ารอบเป็น เจ็ด รอบ โดยแต่ละรอบ ผลผลิตเกลือทะเลเพิ่มขึ้นจาก สองหมื่นสี่พัน กิโลกรัมต่อไร่ เป็น สามหมื่นสองพัน กิโลกรัมต่อไร่ ดังนั้นเกษตรกรแต่ละรายจึงสามารถผลิตเกลือทะเลได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันต่อไร่ต่อปี เป็น สองร้อยยี่สิบสี่ ตันต่อไร่ต่อปี สาม ด้านการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกลือทะเล เมื่อเกษตรกรมีการนำเทคโนโลยีผ้าใบมาใช้ในการผลิต ผลผลิตเกลือทะเลที่ได้มีความขาวสะอาด โดยเกษตรกรสามารถผลิตเกลือขาวได้เพิ่มขึ้นจากร้อยละหกสิบ เป็นร้อยละแปดสิบ และไม่มีผลผลิตเกลือทะเลดำ สี่ ด้านการบริหารจัดการร่วมกัน สมาชิกแปลงใหญ่มีการบริหารจัดการกลุ่มร่วมกัน จากกลุ่มแปลงใหญ่จัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน และได้พัฒนาจดทะเบียนนิติบุคคล โดยใช้ชื่อบริษัทว่า บริษัทวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่นาเกลือทะเลสมุทรสาครจำกัด และ ห้า ด้านการตลาด แปลงใหญ่เกลือทะเลหมู่ ห้า ตำบลบ้านบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ได้มีการผลิตสินค้าและผลิตภัณฑ์ โดยนำเกลือทะเล รวมถึงผลพลอยได้ที่ได้จากกระบวนการผลิตเกลือทะเล มาแปรรูปและสร้างแบรนด์เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ตามแนวทางการตลาดนำการผลิต จากทั้งหมดที่กล่าวมานี้ จะเห็นได้ว่ากลุ่มแปลงใหญ่เกลือทะเลหมู่ ห้า ตำบลบ้านบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ได้มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการผลิตเกลือทะเล จนสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ในการลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มผลผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิต จนทำให้กลุ่มแปลงใหญ่ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่กลุ่มได้วางไว้ร่วมกันทั้ง ห้า ด้าน ทั้งนี้ก็ด้วยความร่วมมือกันระหว่างกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ ภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงสถาบันการศึกษาในพื้นที่ อย่างไรก็ตาม กลุ่มแปลงใหญ่ยังได้มีการกำหนดเป้าหมายการดำเนินงานร่วมกัน เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การเข้าสู่ระบบการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี เกลือทะเล และการพัฒนาที่สอดคล้องกับโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ซึ่งคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่อย่างคุ้มค่า และมีคุณค่า เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในวิถีชีวิตชาวนาเกลือของจังหวัดสมุทรสาครต่อไป